ไฟแห่งหวังลุกโชนอยู่ในดวงฤดี เพลงบทนี้ขอมอบถวายพระองค์ แหล่งชีวิตที่นำพาชีวาดำรง บนทางตรงข้าหวังวางใจพระองค์
โดยปกติบทเพลงเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตของเรามนุษย์อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ในพระคัมภีร์ที่เราจะเห็นว่าบทเพลงมีมีบทบาทมากๆในชีวิตมนุษย์ตั้งแต่ที่เป็นการแสดงออกถึงความยินดี ความเศร้าโศกนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้บทเพลงในบริบททางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการสรรเสริญพระเจ้า การขอบคุณพระเจ้า ขอโทษพระเจ้า หรือแม้กระทั่งการใช้บทเพลงนะครับ เพื่อ บอกพระเจ้าในความรู้สึกแบบมนุษย์ ความรู้สึกน้อยใจ ความรู้สึกสิ้นหวัง หรือแม้กระทั่งตัดพ้อพระเจ้า เราก็ใช้บทเพลงครับสำหรับบทเพลงผู้จาริกแห่งความหวังนี้นะครับ เป็นบทเพลงปีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งแปลมาจากต้นฉบับภาษาอิตาเลียน แน่นอนว่าจุดประสงค์ของการแปลก็เพื่อคริสตชนไทยจะได้เข้าใจความหมายของบทเพลงนี้นะครับ ซึ่งผู้ประพันธ์เนี่ยได้ใส่ข้อคิดทางเทววิทยา และก็คำสอนต่างๆ เกี่ยวกับปีแห่งความหวังไว้มากมาย คริสตชนที่ได้ฟังเพลงนี้นะครับ ก็สามารถนำเพลงนี้ไปใช้ขับร้องใช้รำพึงนะครับ หรือใช้ฟังทั่วๆไปก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างแน่อย่างแน่นอนที่สุดนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เมื่อเวลามันผ่านไปนะ บทเพลงนี้จะเตือนใจให้เรารู้ว่าในปีนี้เราคิดถึงความหวังเป็นพิเศษ และจะเติมเต็มความหวังในหัวใจของเราครับ
ก็รู้สึกว่า ดีใจนะครับแล้วก็ยินดีที่จะได้ทำโปรเจกต์นี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่สำหรับผมนะครับในในในปีนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปีศักดิ์สิทธิ์เนาะเรากำลังเตรียมตัวเข้าสู่ปีศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นบทเพลงที่เรียกได้ว่า พอได้ดูเนื้อเพลงแล้วเนี่ยได้ดู ลายภาษาแล้วเนี่ยก็ ก็รู้สึกกังวลนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการร้องประสานเสียงเนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อย ชินกับการร้องประสานเสียงแบบสี่ลายแบบนี้ส่วนใหญ่เวลาที่ทำงานห้องอัดเนี่ยนะครับก็ จะมีแค่เสียงเดียวนะครับที่จะร้องเป็นแบบว่าเสียงโซโล่แค่เสียงเดียวนะครับดังนั้นก็ ที่ออกมานะครับก็ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เห็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็ยินดีมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้นะครับ
เมื่อได้ต้นฉบับจากเป็นภาษาอิตาเลียนมาจากทางส่วนกลางนะครับก็ เราเทียบเคียงนะครับคำแปลจากภาษาต่างๆนะครับแล้วก็มาถอดความเป็นภาษาไทยแล้วก็เรียบเรียงคำร้องนะครับระหว่างที่เรียบเรียงคำร้องนะครับก็ผมกับคุณพ่ออนุสรณ์นะครับก็ได้ช่วยกันขัดเกลาเนื้อร้องนะครับซึ่งความยากลำบากนะครับของของของการทำเพลงนี้นะครับก็คือเอ่อมันจริงๆมันมีสุภาษิตหนึ่งนะที่บอกว่าผู้แปลคือผู้ทรยศนะครับการถ่ายทอดความจากภาษาหนึ่งมาอีกภาษาหนึ่งมันยากด้วยตัวมันเองอยู่แล้วและเป็นบทเพลงนะครับมันมีเงื่อนไขอื่นๆอีกยกตัวอย่างเช่นพยางค์จะต้องลงกับทำนองต้นฉบับนะครับแล้วก็ความยากของภาษาไทยอีกประการหนึ่งก็คือเสียงวรรณยุกต์ที่จะต้องตรงกับตัวโน้ตเราพยายามทำให้บทเพลงในภาพรวมออกมาลงตัวที่สุดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็มีข้อจำกัดเราจึงจำเป็นจะต้องทิ้งอย่างยกตัวอย่างเช่นผิดไวยากรณ์ในบางจุดนะครับการรวบคำในบางจุดหรือว่าการยอมผิดเสียงวรรณยุกต์ในบางจุดเพื่อให้เพื่อเก็บรักษาเนื้อความทั้งหมดของบทเพลงต้นฉบับเอาไว้ครับ หลังจากที่แปลบทเพลงนี้เสร็จแล้วนะครับก็เป็นขั้นตอนเขาเรียกว่าขั้นตอนของการ production นะครับทำบทเพลงนี้จากที่อยู่ในกระดาษออกมาให้ทุกคนได้ยินได้ฟังนะครับ ความท้าทายแรกนะครับก็คือใครจะเป็นคนทำดนตรีนะครับก็ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์อภิสิทธิ์วงศ์โชตินะครับซึ่งเป็นนักดนตรีคาทอลิกระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับท่านทันทีที่ติดต่อไปนะครับท่านก็ยินดีนะครับยินดีแล้วก็เรียบเรียงดนตรีให้นะครับเวอร์ชันที่ภาษาไทยที่พวกเราได้ยินก็เป็นผลงานของอาจารย์นะครับหลังจากนั้นนะครับคนร้องนะครับคนร้องก็เป็นบรรดาเด็กนักเรียนแล้วก็เยาวชนนะครับจากอัสสัมชัญนะครับจากโรงเรียนพระมารดาแล้วก็จากโรงเรียนสารศาสตร์นะครับแล้วก็มีอาจารย์สุขนัทโพสีสุขนะครับจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศร่มเกล้าเป็นผู้ฝึกซ้อมให้แล้วก็มาบันทึกเสียงกันที่ห้องบันทึกเสียงแสงธรรมนะครับโดยมีบรเดอร์ทาวินกิตทวีนะครับเป็น sound engineer แล้วก็ดูแลการบันทึกเสียงให้
เราบันทึกเสียงกันเนี่ยเราบันทึกเสียงกันอยู่ทั้งหมดสี่ลายด้วยกันก็คือโซปราโน อัลโต้ เทเนอร์ เบสนะครับ เสียงเดียวเนี่ยมันก็ใช้เวลานานแล้วนะอันนี้มีสี่เสียงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเสียงที่ใช้เวลานานที่สุดก็คือโซปราโนนะครับเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกไปเนาะมันเป็นเสียงที่ได้ยินชัดที่สุดนะครับเป็นเสียงหนึ่งเนาะเสียงหนึ่งทุกคนก็จะได้ยินชัดที่สุดนะครับ เสียงอื่นๆนะครับก็พูดนะครับมีการบอกกันบ้างนะครับเพราะว่า น้องๆเนี่ยที่มาร้องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่เคยไม่เคยเรียกว่าเรียกว่าไม่เคยมาอัดเสียงในห้องบันทึกเสียงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักร้องที่ร้องในวัดนะครับหรือว่า นักเรียนด้วยนะเขาก็จะอยู่ในวงประสานเสียงของโรงเรียนนะครับซึ่งไม่เคยเข้ามาในห้องอัดดังนั้นในบรรยากาศเปลี่ยนไปการร้องเนี่ยมันก็จะมีการกดดันมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้มีบรรยากาศที่เคร่งเครียดนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีการค่อยๆพูดคุยกันนะครับปรับความเข้าใจ คุณพ่อต้องการแบบไหน sound engineer ต้องการแบบไหนนะครับเพื่อที่ น้องเขาจะได้ร้องออกมานะครับตาม ให้ถูกตามตัวโน้ตด้วยแล้วก็ ให้ออกมาอย่างดีที่สุดด้วยครับ หลังจากที่เราบันทึกเสียงเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยที่ผมจะต้องทำก็คือการ edit นะครับการ edit ก็คือการ จัดเรียงไฟล์ wave นะครับที่เราได้มาจากการบันทึกเสียงนะครับ เวลาที่เราบันทึกเสียงจริงๆเนี่ยเราจะมี หลายๆ take นะครับที่เราบันทึกเสียงเอาไว้แล้วก็มาดูว่า take ไหนเป็น take ที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็จะเลือก take นั้น นี่แหละครับคือในส่วนของที่ผมใช้เวลามากที่สุด ก็ต้องบอกว่าเป็นงานรีบงานหนึ่ง <laughs> งานร้อนงานหนึ่งนะครับ ประมาณสองวันนะครับก็คือต้องรีบส่งนะครับ
จากนั้นพอบันทึกเสียงเสร็จนะครับก็ส่งไฟล์เสียงร้องดิจิตอลนะครับกลับไปให้อาจารย์อภิสิทธิ์ได้ไป mix แล้วก็ master นะครับหลังจากนั้นก็ออกมาเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์อย่างที่ทุกท่านได้ฟังกันณเวลานี้ครับขั้นตอนที่ท้าทายที่สุดนะครับก็เห็นจะไม่พ้นเรื่องของการซ้อมแล้วก็การบันทึกเสียงนะครับเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมากๆนะครับเนื่องจากทุกคนมีธุระนะครับจำได้ว่าวันที่วันที่มาซ้อมกันครับก็คือหนึ่งวันก่อนที่จะมาบันทึกเสียงอาจารย์สุพนัทก็เรียกนักร้องทั้งหมดไปรวมกันที่อัสสัมชัญแล้วก็ซ้อมกันนะครับเพลงเดียวนะครับก็ สามสี่ ชั่วโมงนะครับเก็บเก็บเก็บทุกรายละเอียดนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นนะครับก็เลิกเรียนแล้วนะครับทุกคนก็มาเจอกันที่แสงธรรมแล้วก็อัดเสียงกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับจนกระทั่งดึกๆนะครับกว่าจะเสร็จก็ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ
เอ๊ะพูดได้เหรอ <laughs> ก็ พูดได้นะเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้สอนผมเลยนะครับ <laughs> คุณพ่อดุไหม สำหรับผมแล้วก็ไม่ดุนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณพ่อก็เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะครับที่คอยให้คำแนะนำน้องๆนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือน้องๆอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะเป็นโค้ชในเรื่องของดนตรีนะครับทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับ อาจจะดุบ้างนะครับในในบางครั้งที่เราอาจจะ เล่นผิดนะครับเล่นผิดคีย์อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าไม่เล่นตามโน้ตหรือว่าเวลาเป็นคุณพ่อเป็น conduct แล้วผมเป็นนักดนตรีเนี่ยไม่มอง conduct เนี่ยก็อาจจะมีดุบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
เบอร์วินเห็นอย่างนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าว่าลาซารัสดุแล้วนะครับโหดแล้วนะครับ ทาวินโหดกว่านะครับ เอาง่ายๆครับ บางช็อตนะครับลาซารัสบอกว่าโอเคได้ละ พ่อครับ ผมว่ามันน่าจะอีกนิดนึงนะครับอีกรอบได้ไหมพ่อ คนที่เป็น engineer นะครับตอนที่ขึ้นมาในหัวคนแรกที่คิดก็คือเบเดอร์วิน เบเดอร์วินเป็น ท่าให้ให้พูดนะครับ เหมือนเวลาที่เรากำลังวิ่งผลัดอยู่ในสนาม แล้วเราส่งไม้ต่อให้ มันเหมือนกับเวลาที่เราออกจากบ้านเนนใหญ่แสงธรรมแล้วส่งไม้ต่อให้กับน้องแล้วเราก็เห็นน้องเขาวิ่งไปอย่างมั่นใจ เราดีใจแล้วเรามั่นใจว่าเขาจะเป็นคนที่พาไม้ผลัดของเราเนี่ยไปถึงคนต่อไปอย่างปลอดภัยครับ
อยู่ในดวงฤดี เพลงบทนี้ขอมอบถวายพระองค์ แหล่งชีวิตที่นำพาชีวาดำรง บนทางตรงข้าหวังวางใจพระองค์